สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะฮัลโหลปูข้าวกับแม่บัวเนาะพี่น้อง อย่าว่าฮัลโหลปูข้าวกับบ่คือพี่น้องต้องว่ามาโซ มาโซกันโซ กินข้าวแล้วกินข้าวแลงของกินข้าวง่ายแล้วก็มาโซกันเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จจากภารกิจก็มาขอโซความ เว้าความนัวโซความม่วนให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ ผู้ใดได้ไปให้กำลังใจเนี่ยก็ได้เบิ่งแต่เช็คซาวเนาะ กะเหตุสุดวิสัยค่ะพี่น้องเหตุสุดวิสัยก็คือฝนตกหนักมาก เราไม่สามารถแสดงได้เลยนะคะ กะเปลี่ยนเป็นวันที่แปดนะคะ สนามเดิม สนามเดิมคือวันที่แปดอาทิตย์หน้าพี่น้องอดเอา เมื่อนี้ก็อยู่บางพีสมุทรปราการ สมุทรปราการเนาะผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็มีแดดมี ฟ้าท้องฟ้าปลอดโปร่งคือเก่าละมื้อนี้ แต่ว่าตอนเย็นก็ขอให้ปลอดฝนนะคะ สาวน้อยเอาใจช่วยทุกคนทุกคนนะคะ แม่บัวก็มีเรื่องที่ประทับใจที่น้องอ๋อมแอ๋มเขาเว้า เว้าถึงน้องอู๋งอิ๋งเนาะแต่พี่น้องจำได้บ่ทริปที่เพิ่นไปเที่ยว ญี่ปุ่นนำกันเนาะ เพิ่นมีคนมาถามพี่อ๋อมแอ๋ม พี่อ๋อมแอ๋มเพิ่นก็ว่าอันได้อยู่นำกันนำน้องห้องสองคนเนาะเพิ่นได้ก็ได้ใกล้ชิดกันเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ ไปนำกันมานำกันกินนำกันอยู่นำกัน ได้แลกเปลี่ยนกันได้ประสบการณ์กันเพิ่นก็ว่ายอมรับว่าน้องนี่ใหญ่เกินอายุอีหลีพี่น้อง ก็ตามที่เฮาเบิ่งเฮาเห็นแหละอีหล่าเพิ่นเป็นคนที่เรียบง่ายเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นคนที่แบบบ่มี บ่มีอีบ่มีที่แบบว่าไอ้ อิหยังล่ะ บ่เว้าแล้วอยู่อยู่นำแล้วสบายใจนะพี่น้อง พี่อ๋อมแอ๋มก็เป็นคนสไตล์นั้นคือกันแม่บัวก็แม่บัวตามพี่อ๋อมแอ๋มมาแต่เพิ่นประกวด หมอลำก่อนเนาะ แม่บัวก็เบิ่งมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆก็ฮู้ว่าเด็กน้อยผู้นี้เพิ่นก็มีความมานะพยายามมาเรื่อยๆเสียงดีหุ่นดีหน้าตาดี ออ รวมกันเป็นสี่อเนาะ เอื้อยน้องเพิ่นไปนำกันก็น่าฮักพี่น้องเพิ่นก็เว้าถึงกันเนาะต่างคนต่าง ดูแลกัน take care กัน ตอนไปญี่ปุ่นผู้ใดก็สิเห็นอยู่เนาะก็สิได้นำเบิ่งนำแยงนำกันอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ผู้ใดมีโชคมีลาภ นำอีหลาบ่ไอ้กันมีโชคมีลาภกะไปหาอีหลาเด้อยามมื้อแลงนี่แต่แม่บัวสิไปวันที่สามค่ะ วันที่สามที่มินบุรีนะคะ จะไปเจอกัน ผู้ใดว่างอยู่ไสใกล้อยู่ไสก็ไปใกล้ไปใกล้ใกล้ไกลไสก็ไป ไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งไป ม่วนไปซืนกันเนาะค่ะ คันผู้ใดไปบ่ได้กะ เฮามีกลุ่มปิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิชดเชยให้ดอกคันมื้อใดบ่ได้แสดงเพิ่นก็สิชดเชยเพิ่มไป ถ้าถ้าอยู่ไกลก็เข้ากลุ่มปิดนะคะวันละร้อยสิบเก้าบาทก็ได้หรือจะสามสามสามหกหกหกคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้องทักเข้าไปสิสาวน้อยแฟนเพจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ก็สิได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นนำกันเนาะ อันใดงามๆอันใดม่วนๆเพิ่นก็ถ่ายออกมาให้เฮาเบิ่งพี่น้อง แต่อย่าลืมว่าเราอยู่ใกล้ก็อยู่ใกล้ไหนก็ไปให้กำลังใจตรงนั้นนะคะใกล้ๆก็ไป ไกลกับเขาออนไลน์เบิงเบิงคลิปแน่เขาออนไลน์แน่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เหมือนอยู่กันไปดูกันไปนะคะ พี่น้องเอ้ยขันบ่ม่วนบ่ซืนนะคนอีสานเฮาก็มักม่วนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละสู้ๆไปนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวน้อยปลอดฝนนะคะนะคะสวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติ้งๆให้แม่บัวในเด้อจ้า